สวัสดีครับ point เองนะครับ เป็นที่ปรึกษาสุขภาพจิต คุณเคยเจอความรู้สึกนี้ไหมครับ เหมือนกับ น้อยใจหรืออาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราทุ่มเท หวังดี กับอีกฝ่ายมากๆ แต่เขาดูเหมือนกับปิดประตูใส่เรา ดูเหมือนกับไม่ตอบแทนเรา ดูเหมือนกับไม่เห็นคุณค่าไม่แคร์เรา ผมอาจจะต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นโอกาสอาจจะเป็นโอกาสในการพิจารณาตนเอง ผมขอ อธิบายเคสเหล่านี้ผ่าน มุมมองของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพก่อนละกัน การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพคือ เราสามารถทำให้อีกฝ่าย รู้สึกถึงความจริงใจของเราได้ว่าเราเพียงแค่ต้องการฟังและเข้าใจเขา ไม่ใช่ต้องการเอาอะไรจากเขา ไม่ใช่ต้องการเอาชนะเขา ไม่ใช่ต้องการ บอกเขาว่าทำไมฝ่ายเขาว่าถึงผิด ทำไมฝ่ายเราถึงถูก หรือไม่ใช่เป็นการบอกเขาว่าคุณต้องทำตามที่ฉันเคยทำมาก่อน หรือที่เราเคยทำมาก่อน หรือแบบของเรา เห็นไหมครับ เอาง่ายๆครับ ผมยกตัวอย่างการออกเดทละกัน หนุ่มสาวคู่หนึ่งออกเดทพบเจอกันครั้งแรก ชายคนนี้ปิ๊งสาวมากๆ แล้วการเจอครั้งโอ้โห ทุ่มเทให้ทุกอย่าง ซื้อดอกไม้ช่อใหญ่มากๆ แต่งตัวเนียบทุกอย่าง พาไปกินร้านอาหารแบบแพงเว่อร์ๆนะครับ ในแง่หนึ่งพอจบเดทไป ซึ่งก็ดูเหมือนกับผ่านไปได้ด้วยดี แต่ทำไมอีกฝ่ายดูเหมือนกับห่างจากเราไป คุณลองมองตามดีนะครับ ว่าในแง่หนึ่งการพยายามมากเกินไป มันสื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการให้อย่างแท้จริง แต่ลึกๆแล้ว เราคาดหวังหรือแอบหวังอยู่ เราต้องการให้เยอะๆ เพื่อให้อีกฝ่ายตอบแทนเราและ ตอบรับความรักกับเราตามที่เราต้องการ มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดไงครับ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเขาเอง รู้สึกว่าคุณต้องการอะไรจากฝ่ายเขา รู้สึกว่า คุณต้องการครอบครองครอบงำเขา รู้สึกว่าคุณต้องการควบคุม control เขา เห็นไหมครับ ดังนั้นเวลาเราให้การให้ที่ดีที่สุดในมุมมองผมนะครับ เริ่มต้นจากการให้ความเป็นกัลยาณมิตรเสียก่อน การเป็นผู้ฟัง คุณไม่ต้องทุ่มเทอะไรเงินทอง ซื้อของซื้อช่อดอกไม้อะไรอย่างนั้นหรอกครับ ใช่ มันมีเวลาหรือมันมีโอกาสสำหรับสิ่งเหล่านั้น แน่นอน แต่โดยเฉพาะในช่วงต้นๆของการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ รู้จักใครสักคนใหม่ๆ สิ่งที่เราให้คือ attention ของตัวเรา ความที่เราตั้งใจฟัง และเดินเคียงข้างเขาเวลาเขาเล่าเรื่องของเขา นะครับ หรือแชร์ประสบการณ์ของเขานะครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อต้องการเอาชนะ แต่ฟังเพื่อ ไม่ได้ฟังเพื่อต้องการเอาชนะ ไม่ได้ฟังเพื่อต้องการได้ใจเขา แต่ฟังเพื่อต้องการเข้าใจเขา แค่นี้เองนะครับ เป็นตัวของตัวคุณเอง ไม่ต้องพยายามมากเกินไป และหากเรามี agenda แอบแฝง อีกฝ่ายเขาจะสัมผัสได้ครับ อาจจะสัมผัสได้ช้า แต่ไม่เร็วก็ช้า เขาก็จะรู้ได้ ดังนั้นผมอยากชวนให้เราพิจารณาตนเองก่อนว่า หากคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เวลาพยายามเข้าใกล้คนอื่น แต่ทำไมดูเหมือนกับคนอื่น ถอยห่างจากตัวคุณเนี่ย อาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้ ลองพิจารณาทวนกลับมาถามที่ตัวเอง ด้วยความเมตตานะครับ ไม่ตัดสินตัวเองนะครับ แล้วคุณอาจจะพบคำตอบ และผมขอชวนให้คุณ ตั้งใจเป็นผู้ฟัง ซึ่งเป็นการมอบคุณค่าอันมหาศาลให้เพื่อนมนุษย์หรือคู่สนทนา อย่างแน่นอน แล้วสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่ต้องการครอบครองครอบงำซึ่งกันและกัน ซึ่ง เป็นลักษณะของกัลยาณมิตร ฝากเป็นข้อคิดในคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ